สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันอาทิตย์ที่สามธันวาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน็ตติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันอาทิตย์ยังมีมาฝาก ห้า อี พี ตามปกติ โดยที่ ห้า อี พี นี้เป็นตัวเน้นเดี่ยวเน้นชุดทั้งหมด และเวลานี้ตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่งประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ครับ ลิเวอร์พูลกับฟูแล่มห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูลดูแฮนดิแคปลิเวอร์พูลกับฟูแล่ม ศึกพรีเมียร์ลีกแข่งขันกันตอนสามทุ่ม ลิเวอร์พูลต่อลูกครึ่งควบสองลบสิบ ราคาโคตรแพง ลิเวอร์พูลปัจจุบันอยู่อันดับที่สามของตารางมีอยู่ ยี่สิบแปด คะแนนครับ และแน่นอนพวกเขาคือหนึ่งในทีมที่ว่ากันว่าจะลุ้นแชมป์ลีกในฤดูกาลนี้ นะไม่ต้องพูดถึงพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ มันจำเป็นจะต้องได้ต้องมี ซาร่าได้กล่าวไว้ ว่าพวกเขาไม่เหมาะกับการลงเล่นในยูโรปาลีกนะ แต่อย่างไรก็ตามครับ ผลงานในยูโรปาลีกของลิเวอร์พูลก็ยังยอดเยี่ยม และผลงานในเกมลีกก็ยังใช้ได้ นะปัจจุบันเป็นทีมหัวตารางลงเล่นในบ้านที่มีความน่ากลัว ส่วนฟูลแลมเป็นทีมอันดับที่สิบสี่ของตารางมีอยู่ สิบห้า คะแนน ต้องบอกว่าฟูลแลมนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มีโอกาส ต้องไปลุ้นหนีการตกชั้นนะ แต่ว่าตอนนี้ถือว่าลอยตัวนะ สบายๆอยู่ไม่ได้กดดันอะไรมากมายนัก ลิเวอร์พูลเองครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง การลงทุนกำไรไป สาม เกม ในเกมลีกล่าสุดคือบุกยันเสมอแมนซิตี้ หนึ่งหนึ่ง ในเกมล่าสุดศึก บอลถ้วย ยูโรป้าก็เอาชนะ เอ่อ แอล เอส เค ไป สี่ ประตูต่อศูนย์ การทำกำไรกำไรถึง สาม เกมนะ ขาดทุน สอง เกม ส่วนฟูแล่ม ฟูแล่มนะ ฟูแล่มไม่มีรอเรือนะ ฟูแล่มกระโดดลิ้นทำไม ฟูแล่มนะ ผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ก็ถือว่ากลางๆ ออกจากทางดีก็ได้นะ เพราะฟูแล่มทำได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วล่ะ แพ้สองทีมคือแพ้แมนยูกับแอสตันวิลล่า การลงทุนก็ทำกำไร สาม เกม ขาดทุน สอง เกมก็ยัง มีกำไรอ่ะในภาพรวม อย่างไรก็ตามครับ แม้ดูแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลจะดูดีกว่าเหนือกว่าลงเล่นในบ้าน ขุมกำลังน่ากลัวอันตราย แต่พอดูสถิติการจัดการต้องบอกว่าหนาวๆร้อนๆนะครับสำหรับท่านต่อที่อยู่กับลิเวอร์พูล เพราะในห้าเกมหลังสุดที่ลิเวอร์พูลเจอฟูลแลมไม่กินราคาเลย ไม่กินราคาเลยครับ ขาดทุนยับยับ ยิงไม่ขาดบ้างแหละ เสมอบ้างแหละ แพ้บ้างแหละ แล้ววันนี้จะยังไงครับ จะออกแนวไหนครับ เพราะที่ผ่านมามันออกแนว แพ้ราคาตลอด อย่างไรก็ตามเมื่อส่องพูดูแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้าราย ก็ยังคงไว้เนื้อเชื่อใจลิเวอร์พูลนะในเกมนี้ ปรับราคาลดลง สี่ต่อหนึ่ง ในช่องเจ้าบ้านลิเวอร์พูล ช่องเสมอปรับขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน ช่องทีมฟูลแลมก็ปรับเพิ่มขึ้นทั้งหมดห้ารายครบถ้วน พูลเลือกลิเวอร์พูล แฮนดิแคปลูกครึ่งควบสองแพงโคตรๆ และอย่างที่บอกครับ เจอกันมานี่มักจะยิงไม่ขาด เบียดชนะก็เก่งแล้ว หรือบางทีออกลูกเสมอด้วยซ้ำ แต่วันนี้ในราคานี้ เจ้าสี่จากห้ารายยังคงเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะทำได้สำเร็จ จะปลดแอกได้สำเร็จ จะชนะฟูลแลมพร้อมกินราคาได้สำเร็จ นะ สี่ต่อหนึ่งก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องทีมเยือนบอลรองซะด้วย เพราะฉะนั้นด้วยพูลนี้แฮนดิแคปนี้ กล้าที่จะมองว่าลิเวอร์พูลชนะ ไอ้ลิเวอร์พูลชนะไม่แปลกใจ แต่ลิเวอร์พูลชนะราคาด้วยนี่สิ มันย้อนแย้งกับสถิติ แต่เมื่อเจ้ามั่นใจ ข้อมูลพื้นฐานมันก็มา วางใส่ต่อลิเวอร์พูลครับ มา เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาวครับ นะ เป็นของแพงของดีครับ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่งจากบอลโอเคประจำค่ำคืนวันอาทิตย์นี้ นะ ขุนพลตัวที่หนึ่งครับ ลิเวอร์พูล ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี สอง ถึง อี พี ห้า รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ขอบพระคุณครับ